สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องเล่าตำนานหลอน ที่ชาวจังหวัดสมุทรสาครคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปรับชมความหลอนพร้อมกันเลยครับผม หากเรื่องจริงเหลือเพียงเรื่องเล่าและเรื่องเศร้ากลายเป็นเรื่องหลอน ยังคงปรากฏอยู่ในความทรงจำและถ้อยคำบอกต่อถึงชะตากรรมที่น่าสงสารของวัลลียากุ หญิงสาววัยสิบเก้าปีและลูกน้อยวัยเพียงสามขวบ และลูกน้อยอีกคนที่ยังอยู่ในท้องของเธอ วัลลียากุนั้นไม่ใช่คนไทยและไม่ทราบสัญชาติของตัวเองเธอเกิดมาพร้อมสถานะต่างดาว เมื่อมีครอบครัวได้ไม่นานสามีก็ต้องออกไปทำงานทราบแต่เพียงว่าอยู่วัดสมุทรสาคร วัลลียากุจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาสามีแต่ยังไม่ทันได้พบหน้าเธอกลับถูกรถชนจนเสียชีวิตโดยไร้ญาติขาดมิตรและศพนั้นถูกนำมาไว้ที่วัดกำพร้าเรื่องหลอนของวัลลียากุเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น และก่อนที่จะไปรับชมกัน ผมจะเล่าแต่ละตอนไปเลยนะครับผมหากมีคำพูดใดที่ไม่ดีผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องแรก เรื่องริมทางว่ากันว่าชาวบ้านแถวนั้นเห็นดวงวิญญาณของเธอกับลูกเดินตามถนนหน้าวัดอยู่เป็นประจำซึ่งปกติ แถวนั้นจะมีร้านค้ามากมายแต่ช่วงที่มีข่าวแพร่สะพัดออกไปถึงความเหี้ยนของวัลลียากุทำให้ร้านค้าต่างๆต้องปิดร้านกันแต่หัววันเลยทีเดียว เรื่องที่สองเสียงกล่อมเด็ก ในทุกๆคืนเสียงแว่วโหยหวนเพลงกล่อมเด็กที่เย็นยะเยือกมากับเสียงสายลมมันชวนหลอนสั่นประสาทมากเลยทีเดียว คนในละแวกนั้นถึงกับกลัวอย่างที่สุด เรื่องที่สามคืนโบกรถ มีอยู่คืนหนึ่งวินมอเตอร์ไซค์ดวงซวยถูกผู้หญิงท้องและลูกน้อยโบกรถจากหน้าวัดให้ไปส่งที่ท่ารถ พอถึงจุดหมายสองแม่ลูกนั้นกลับหายไปจากเบาะหลังราวกับไม่มีใครนั่งมาแต่แรกทำเอาวินมอเตอร์ไซค์หลอนจนแทบกลับบ้านไม่ได้เลยทีเดียว เรื่องที่สี่ชิงช้าสวรรค์ ในงานวัดมักจะมีเสียงดนตรี ลำวง ปาโป่ง และที่ขาดไม่ได้ ชิงช้าสวรรค์ มาจัดให้เด็กๆนั่งเล่นชมวิวกัน ทว่าบนยอดสูงสุดกลับเห็นภาพสองแม่ลูกนั่งชิงช้า แต่พอวนลงมาครบรอบ คนเปิดประตูกลับมองไม่เห็นสองแม่ลูกนั้น พวกเขาหายไปไหนกัน ทิ้งความสงสัยให้กับพนักงานชิงช้าสวรรค์ ทำให้ต้องเก็บชิงช้าสวรรค์หนีกลับแทบไม่ทัน เรื่องที่ห้า เป็นเรื่องเล่าสุดหลอนหลอนที่สุด เพราะมีพยานรับรู้ร่วมกันนับร้อย เนื่องจากในช่วงที่มีงานวัด จะมีการเปิดเสียงเพลงอึกกระทึกคึกโครม และในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกับเครื่องเล่น และดนตรีต่างๆ อยู่ดีๆ ก็มีเสียงหนึ่งแทรกออกมาจากลำโพงในงานว่า หนวกหู ลูกจะนอน เท่านั้นแหละ คนในงานต่างก็แยกย้าย เพ่นกลับบ้านกันแทบไม่ทัน จนงานวัดที่เพิ่งเริ่มต้องหยุดลงทันที ความหลอนของวัลลียากุที่ชัดเจนเกินจะปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริง ทำให้ผู้เกี่ยวข้องนำเสนอต่อรายการคนอวดผี โดยมีหลิวจิตสัมผัส ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ด้านวิญญาณ แก้ไขเหตุการณ์โดยประกาศให้ผู้ที่ขับรถชนวัลลียากุมาขอขมาเธอ และทางรายการได้ทำพิธีศพให้เธออย่างถูกต้อง ทุกวันนี้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ในใจของผู้รับรู้เรื่องราวต่างตระหนักดีอยู่เสมอว่าเหตุการณ์ใดที่เคยเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ ก็จบลงแล้วนะครับกับเรื่องของวัลลียากุ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะ ที่เขาต้องมาตามหาสามีแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ยังไงก็ขอให้ดวงวิญญาณของเขาสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ และก็หมดเวลาของเราแล้ว ไว้คราวหน้าผมจะหาเรื่องมาให้ทุกท่านรับชมอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมจนจบ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย